หยุดมองภาพนี้ให้ดี รถหรูราคาหลายล้าน จอดสนิทหน้ากองขยะเหม็นคลุ้ง พ่อพิการที่กำลังคัดแยกขวดเก่า รีบดึงเสื้อขาดขาดมาบังหน้า เพราะเขากลัวเหลือเกินว่าลูกสาวที่เป็นถึงประธานบริษัทใหญ่ จะอายคนที่มีพ่อสภาพแบบนี้ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา พ่อกัดฟันสู้ชีวิตด้วยขาที่พิการเพียงลำพัง เก็บของเก่าขายทุกบาททุกสตางค์เพื่อส่งลูกสาวคนเดียวไปเรียนไกลถึงต่างประเทศ วันนี้เธอกลับมาในชุดสูทหรูหราสง่างาม ท่ามกลางสายตาเพื่อนบ้านที่จ้องมองอย่างจับผิดว่า ลูกสาวคนเก่งจะกล้าเดินเข้าหาพ่อที่ตัวเหม็นคนนี้หรือไม่ แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อลูกสาวสลัดเสื้อสูทราคาแพงทิ้งลงพื้นอย่างไม่ใยดี แล้วทรุดตัวลงกราบเท้าพ่อกลางกองขยะที่สกปรกที่สุด เธอร้องไห้โฮ พร้อมสวมกอดขาที่ลีบแบนของพ่อไว้แน่น พลางหยิบโฉนดบ้านหลังใหม่ที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อความสำเร็จออกมาวางบนมือพ่อ แล้วบอกว่า "พ่อต้องไม่เหนื่อยอีกแล้วนะ บ้านหลังนี้คือรางวัลของฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนู" ภาพท่านประธานสาวกอดพ่อกลางกองขยะทำเอาคนทั้งซอยน้ำตาซึม และเปลี่ยนสายตาดูถูกเป็นความตื้นตัน เพราะสำหรับเธอแล้ว กองขยะแห่งนี้ไม่ใช่ความน่าอาย แต่มันคือแท่นบูชาความรักที่พ่อเสียสละให้เธอมาตลอดทั้งชีวิต